แม่เห็นว่าตอนนี้ไปขายที่โรงงานพี่ยาคนรุมแล้วเป็นไงบ้าง
ที่นู่นน่ะเหรอ
ใช่ขายดีไหม
ก็ขายดีนะขาย ก็ทำแทบไม่ทันอ่ะ
อ๋อ
ใช่แบบคนเยอะมากก็คนลุมอ่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงคะ
ไปตั้งร้านตอน6 โมง6:20อ่ะไปถึงที่นู่นอ่ะพอไปถึงเราก็
อ๋อ
เตรียมของขายได้เลย เพราะว่าแม่แม่ต้มไก่แล้วก็หุงข้าวไปจากที่ร้านนี่เลยไง
อืม
ใช่พอไปถึงก็
อ๋อ
เอาขึ้นขายได้เลย
อ๋อแล้วขายราคา25 บาทหรือเปล่า
ไม่ก็ตอนแรกจะขาย25ใช่ป่ะตอนแรกคุยไว้ว่า
อ่าฮะ
จะขาย25แต่ทีเนี้ยวันที่ไปขายจริงอ่ะ พี่ยากลัวว่าแม่ถ้าขาย25 บาทแม่จะไม่ได้กำไร
อ่า
เพราะว่าต้นทุนของเราอ่ะมันสูง พี่ยาก็เลยบอกแม่ว่าให้ขาย30ก็ได้เพราะว่าถ้า25ต้นทุนเราไปสูงแล้วมันจะไม่ได้อะไรเลย
อ๋อก็คือตอนนี้ขายกล่องละ30
ใช่
บาท
ใช่ก็เลยขายกล่องละ30 บาท
ขายวันไหนบ้างนะ
ขายวันอังคารพุธพฤหัส ตอนแรกก็จะไปแค่2 วันจะไปแค่อังคารกับพุธ
อ่าฮะ
ใช่แต่พอไปแล้วติดใจ
อืม
ก็เลย ต่ออีกวันหนึ่งเป็นวันพฤหัส
อื
ใช่จริงๆก็ขายได้ทุกวันแหละแต่ว่าแต่ยกเว้นคือโรงงานเขาจะหยุดวันจันทร์เราสามารถไปขายได้ทุกวันแต่ว่าแม่เลือกที่จะไปแค่จันทร์อังคารพุธกับเอ้ยไม่ใช่แม่เลือกที่จะไปเฉพาะวันอังคารพุธพฤหัส
ม อ๋อ
ใช่ก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็อยู่ที่ร้านตรงนี้
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเราไม่มีคนช่วยไงเราทำกันเองก็เลยต้องแบ่งไปสองทาง
อืมไปเจอกันได้นะคะ
ใช่ แต่ถามว่าขาย30 บาทอะมีกำไรไหม ก็พอมีนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้กำไรเยอะแต่ว่ามันก็พออยู่ได้ แต่ว่าพี่ยาเขาก็แนะนำให้เราลดต้นทุน เนาะเพราะว่าแม่ซื้อไก่จากที่นี่อะมันจะแพงมากโลหนึ่งตั้ง70กว่าบาทนะ
อ๋อ
ใช่พี่ยาเขาก็ใจดีนะหมายเขาแนะนำอ่ะแนะนำให้แม่แบบว่าไป ซื้อไก่จากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบ
อ๋อ
ต้นทุนการซื้อไก่เราถูกลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อื ม
ใช่เพราะว่า มันจะมีร้าน อยู่ร้านนึงอ่ะที่ตลาดไทยอ่ะซึ่งเขาจะขายไก่ถูกกว่าร้านที่แม่เอาประจำอยู่อ่ะ
อ่าฮะ
ใช่แล้วถ้าใช้ไก่ตัวมันก็ราคามันก็ยิ่งถูกลงไปอีก
อ๋อ
ใช่ มันก็เลยขายในราคา30 บาทได้แล้วก็พอที่จะมีกำไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราต้นทุนเราสูงอ่ะ
อืม
แล้วเราไปขาย25 30อ่ะเราจะแทบจะไม่ได้อะไรเลย
อื
อืม
ม
ก็อยากแนะนำพี่พี่ FC ด้วยนะน้องหมาถ้าใครอยากจะขายของแบบขายข้าวมันไก่ในราคา30 บาท คือสิ่งแรกเลยก็คือ ต้องลดต้นทุนตัวเองให้ได้ก่อน
ต้องควบคุมต้นทุนก่อน
ใช่ ถ้าเกิดต้นทุนสูงแล้วไปขายในราคาเนี้ยอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ไม่ได้
ใช่ โอเคยัง